สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการ Queens'Story นะครับ เช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ รายการของเราจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงามคุณผู้ชม ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ รวมถึงเวทีระดับต่างประเทศด้วยคุณผู้ชม แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ วันนี้เรามีกูรูนางงามชื่อดังนะครับ มานั่งพูดคุยกับเราขอต้อนรับพี่หนุ่มนันทพัฒน์ครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
อ่าเจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับพี่หนุ่มนันทพัฒน์นะครับ แต่วันนี้นะครับหัวข้อของเราต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้ แต่วันนี้ทุกคนจะได้รู้คุณผู้ชมนะครับ จากนางสาวเชียงใหม่สู่นางสาวไทยเออ
เจอพี่ต้องมีตำนาน
อ่า
คุยกับพี่ต้องมีตำนานมาเล่า
ต้องมีเรื่องราวต้องมีตำนานใช่ไหมพี่หนุ่ม
บางทีก็นานนาน
เออนะครับ
<laughs> วันนี้นานเลยจริงๆหมอคุงอ่ะมาว่ามาค่ะ
อืม นะครับจากเรื่องราวของนางสาวเชียงใหม่นะครับเป็นการประกวดนางงามประจำจังหวัดเชียงใหม่เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพศสองพัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับโดยมีจุดประสงค์จัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นทูตสายสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่โดยมีคุณฟองจันทร์นะครับ อินทขันธ์นะครับดำรงตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่เป็นคนแรกนะครับของการประกวดแล้วก็มีผู้ชนะนางสาวเชียงใหม่ไปประกวดเวทีระดับประเทศนะครับเช่นเวทีนางสาวไทยเวที Miss Universe Thailand เวที Miss Thailand World เป็นต้นนะครับจากเวทีนี้มีคู่เข้าประกวดจำนวนหนึ่งที่ได้รับตำแหน่งในการประกวดระดับชาติและก็ระดับสากลคุณผู้ชม
ทำไมต้องเป็นปีสองสี่เจ็ดเจ็ด
อ่าที่มาที่ไป ครับ
ก็จัดประกวดปีเดียวกับนางสาวสยามของของของในเขตพระนครเลย
อืม
คือเราย้อนกลับไปปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นหมอคุง
อ่า
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในยุคนั้นเนาะ
ครับ
สองสี่เจ็ดห้า
อืม
ทีนี้ในยุคนั้นน่ะการติดต่อสื่อสารหรือว่าข่าวสารเนี่ยไม่ได้เข้าถึงทุกบ้านนะ
อืม
แล้วก็หนังสือพิมพ์หมายความว่าคนอ่านหนังสือก็ไม่ได้มีเต็มบ้านเต็มเมืองเหมือนยุคนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเปลี่ยนแปลงการปกครองปั๊บก็ไม่รู้ไงข่าวสารไปไม่ถึง เพราะว่าไม่มีออนไลน์เหมือนยุคนี้นะ
อืม
คนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะประชาธิปไตยนี่แปลว่าอะไรเนาะเออ
ก็ต้องหาอะไรมาเป็นสื่อ
ใช่ดังนั้นเนี่ยในเขตพระนครเนี่ยก็จัดการประกวดนางสาวสยามขึ้น
ใช่ไหม ครับ
และในงานประกวดนางสาวสยามเนี่ยเป็นแค่ งานเล็กๆนะ ประกวดนางสาวไทยหรือนางสาวสยามเนี่ยเป็นงานเล็ก
อ่า ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนปัจจุบันนี้
ๆจัดเป็นงานเล็กซ้อนอยู่ในงานใหญ่คืองานฉลองรัฐธรรมนูญ
ครับ อ๋อ
งานฉลองรัฐธรรมนูญเนี่ยจัดใหญ่โตแล้วก็มีการประกวดนางสาวนางสาวสยามเป็นงานเล็กๆ
ครับ
มีสโลแกนว่าเพื่อเฟ้นหาสตรีเป็นศรีแก่รัฐธรรมนูญ
อืม
ก็สืบเนื่องไปจนถึงเชียงใหม่ว่าก็จัดการประกวดนางสาวสยามในยุคนางสาวเชียงใหม่เนี่ยในยุคเดียวกัน นอกจากจะเป็นการเอ่อ พูดถึงเรื่องเรื่องรัฐธรรมนูญอธิบายให้ประชาชนได้รู้เรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญว่าคืออะไรประชาธิปไตยหมายความว่าไงคนในยุคนั้นยังเข้าใจว่าทั้งรัฐธรรมนูญกับประชาธิปไตยเนี่ยเป็นลูกของพญาพหลพลพยุหเสนาก็มีนึกว่าเป็นคน
อืม ครับ
อย่างเงี้ยไม่รู้เป็นอะไรดังนั้นทั้งเชียงใหม่ทั้งกรุงเทพเนี่ยหรือในเขตพระนครเนี่ยเชียงใหม่นี่ถือเป็นหัวเมืองใหญ่
อืม
ก็จัดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ขึ้นนางสาวสยามขึ้นเพื่อนอกจากจะประชาสัมพันธ์ประเทศแล้วเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประชาธิปไตยหรือรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
ก็จัดเป็นปีแรกเนี่ยสองสี่เจ็ดเจ็ดพร้อมกันโดยมีคุณตอนนี้ต้องเป็นคุณยายแล้วเนาะคุณยายฟองจันทร์อินทขัติย์ก็เป็นนางสาวเชียงใหม่คนแรกแล้วก็
อา ครับ
ในยุคก่อนเนี้ยก็ก็มีการส่งนางงามนางงามมาประกวดในเขตพระนครอยู่นะทุกปีก็จะมีส่งมาประกวดส่งมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรพอนางพอเป็นนางสาวเชียงใหม่หรือสาวงามจากเชียงใหม่มาประกวดปั๊บเนี่ยเฉกเช่นเดียวกับในยุคนี้เลยว่าพอมาจากเชียงเชียงใหม่ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเวทีประกวดใหญ่อันดับสองรองจากนางสาวสยามเลย
อ๋อ
ในยุคนั้นแล้วก็พอมาถึงยุคที่เราทันทันกันเนี่ย ยุคที่ นางสาวไทยกลับมาประกวดอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะเพราะหยุดไปนานสิบกว่าปีนะ
ครับ อืม
ก็ <coughs> ส่งนางสาวเชียงใหม่มาจะได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งเข้ารอบอยู่ลึกๆอยู่เรื่อยๆก็พอเป็นนางสาวเชียงใหม่มาปั๊บเป็นตัวเต็งทุกที
อื
เหมือนกันเฉกเช่นเดียวกับสาวอิมพอร์ต
ม ครับ
ไม่แพ้กันเลยดังไม่แพ้กันอ่ะเราเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าปีแรกๆเนี่ยที่นางสาวเชียงใหม่มาโดดเด่นบนเวทีนางสาวไทยหรือว่าเวทีระดับ
อืม ครับ
ของพระนครมีอะไรบ้างหมอคุง
อ่า มาเริ่มต้นเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณดวงจันทร์บุญศรีนะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และเธอก็ยังได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทยในปีนั้นเช่นเดียวกันก็คือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เช่นเดียวกัน
ฮะก็จากภาพนี้
โอ้ ภาพหายากนะ
งามไหม งามไหมฮะ
อ๋อภาพหาดูยากนะคุณผู้ชม
อ่า คนกลางนี่คือคุณประชิดทองอุไรจากพระนครก็ได้ตำแหน่งที่หนึ่งไปพี่เข้าใจว่าคุณดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นหมายเลขหนึ่งนะ
อืม ครับ
หรือหมายเลขยี่สิบคนใดคนหนึ่งพี่ไม่ชัวร์
อ๋อที่ ที่ยืนขนาบข้างใช่ไหม่ครับ
ใช พี่ไม่ชัวร์แต่เดาว่าเป็นสองท่านนี้คนใดคนหนึ่งเพราะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แน่ๆอ่า
เออ เออ
เนี่ยฮะแต่พี่คิดว่าอาจจะเป็นยี่สิบก็ได้นะหน้าหวานๆสวยๆไม่รู้เหมือนกันไม่รู้คนไหน
นะ อืม
อืม
นะครับ ถัดมาคุณผู้ชมนะครับ คนต่อไปก็คือคุณรุ่งทิพย์พินโยนะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ไปไปไกลถึงรองอันดับสี่ นางงามนานาชาติในปี หนึ่ เก้าหกแปด
ปีนี้เป็นปีที่นางสาวเชียงใหม่โดดเด่นที่สุด
ปีนี้เลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ในรอบหลายๆปีที่ส่งมาปะ
ครับ
คือนางสาวเชียงใหม่จะถูกพูดถึงตั้งแต่ปีนี้ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นไปเลย
อ่า
จะโด่งดังมากๆโดยเฉพาะคุณกุ้งเนี่ยเขาชื่อคุณกุ้งคุณลุงทิพย์พินโยเนี่ย
ครับ
มาประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบ ขึ้นแท่นตัวเต็งเลย
อืม
ควบคู่มากับใครควบคู่มากับคนกลางที่เราเห็นจากภาพนี้คือคนที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทยคือคุณอภันตรีประยุทธเสนี
โอ
คนนี้มาป้ระกวดเป็นนักเรียนนอกถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็เป็นนักเรียนนอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็เอ่อ
ครับ อืม
ก็แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือชุดสีน้ำเงินในภาพนี้ก็ถ้าพี่จำไม่ผิดก็เป็นรองนางสาวเชียงใหม่หรือยังไงนี่ด้วยนะ
อืม
ฮะทั้งสามท่านเนี่ย ได้ไปส่งออกทั้งสามคนเลย
อ๋อ ส่งเวทีนานาชาติหมดเลย
ส่งเวทีนานาชาติทั้งสามคนและปีนี้เป็นปีที่มีตำนานมาก
ครับ อืม
คนกลางคุณรุ่งทิพย์เนี่ยคนกลางเนี่ยคือคุณอภันตรีเนี่ยไปประกวด Miss Universe ในปี หนึ่งเก้าหกแปด
อ่า
ได้เข้า top สิบห้า
โอ
แล้วก็ได้เป็น
้
top สิบห้าผู้ที่ได้รับผู้ที่สวมชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมคือ top สิบห้า Swimming Suit ปีนั้นไม่มีการเลือกคนใดคนหนึ่ง
ครับ อ่า
ให้ top สิบห้าเลย
อ่า
ดังนั้นคุณรุ่งทิพย์ก็ถือว่าเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ
ครับ
ในขณะที่คุณรุ่งทิพย์พินโยชุดสีชมพูนั้นไปประกวด Miss International ที่ญี่ปุ่น
อืม
ก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสี่พร้อมขวัญใจช่างภาพ
โอ้
เก๋มากส่วนคนทางขวาก็คือคุณเอ่อ เขาชื่ออะไรนะพี่ลืมไปละเดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยแป๊บเดียวลืมไปละก็ไป Miss World เป็นคนแรกที่ไป
อ๋อไปประกวด Miss World
Miss World เป็นคนแรก
ครับ
ของประเทศไทยเลยเป็นเบอร์หนึ่งที่ไปเลยแล้วก็เข้าถึง top สิบห้า
โอ้ ก็พูดถึงว่าสาวงามเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ก็เข้ารอบลึกเวทีระดับนานาชาติค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
พินรัตน์ธนัญชัย
อืม
จำได้ละชื่อพินรัตน์ธนัญชัยทั้งสามท่านก็คือสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นอันมากดังนั้นเนี่ยคำว่านางสาวเชียงใหม่เนี่ยจากปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบ จนถึงปัจจุบันเนี่ยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนได้รับความสนใจจากประชาชนคนดูจวบจนทุกวันนี้
ถูกต้องเลย
จากคนนี้เลยจากรุ่งทิพย์พินโยคนนี้เลย
อ๋อ คนนี้เป็นคนที่จุดประกายขึ้นมาเลย
จุดประกายเลยถึงแม้ว่าคุณดวงจันทร์บุญศรีจะเป็นคนแรกที่ที่
อืม
หมายถึงว่าถูกพูดถึงนะแต่ว่าคุณกุ้งเนี่ยรุ่งทิพย์พินโยนี่คือถือเป็นคนที่เปิดประตูนางสาวเชียงใหม่เลย
ครับ
สวยไหมล่ะดูจากภาพ
สวยมาก
สวยมากอ่ะ
สวยมากๆนะครับ อ่ะ
ปีรุ่งขึ้นเลย หมอคุงอ่ะว่ามาเลยฮะ
อืม ถัดมาคุณผู้ชมนะครับ คุณเนตรทรายชลาธานนะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยประจำปีเดียวกันก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ
นั่นไงก็คือปีรุ่งขึ้นถัดมาเลยก็เนไซชลาธานก็มาได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยและปีนี้ก็เป็นปีที่สาวเหนือเข้ารอบเยอะมากนะ
อ่า อืม
คนขวาสุดก็ใช่ คนขวาสุดจากรูปนี้ก็ใช่คนขนาบข้างอีกคนนึงก็ใช่
อืม ครับ
เนี่ยทั้งทั้ง สามคนเป็นมาจากทางเหนือหมดเลยส่วนคนก้ลางที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทยในปีนั้นก็คือคุณแสงเดือนแม้นวง
โอ
คุณแสงเดือนแม้นวงไปประกวด Miss Universe ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
อ่า
เป็นท่านแรกที่ได้รับตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยมไง เป็นคนที่หนึ่งที่เปิดประตูชุดประจำชาติให้กับประเทศไทยเรา
อ๋อ ของตัวแทนประเทศไทยของเรา
ใช่ ก็ปีนั้นใส่ชุดนางรำนางละคร นางละคร
อ๋อโอ้นึกออกแล้ว
อ่า เป็นคนนี้นั่นเองใช่ไหมฮะก็คุณเนตรทรายก็อยู่ทางทางขวาในรูปนี้
อ๋อ
ขวาคนแรกก็เป็นนางสาวเชียงใหม่ที่เปิดประตูให้กับนางนางนางสาวเชียงใหม่
ครับ
ส่วนคนทางซ้ายเนี่ยสีไม้ทิพย์มนทาก็เป็นสาวเหนือเหมือนกัน ก็มาได้ตำแหน่งรองเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็คนขวาจันทพรสุรินทร์เปาก็เป็นนางสาวเป็นนางงามจากทางเหนือเป็นลำพูนลำปางเลยเนี่ยอยู่แถวๆนี้
อ่า
ดังนั้นเนี่ยนางงามจากภาคเหนือเนี่ยพอมาได้ตำแหน่งเยอะๆบนเวทีนางสาวไทยปั๊บโดดเด่น
อ๋อ
ก็กลายเป็นพูดว่านางสาวที่มาต้องผู้หญิงสวยเนี่ยมักจะมาจากทางเหนือมาจากรุ่นเหล่านี้เลย
อ๋อ
มาจากรุ่นเหล่านี้เพราะว่าตบท้ายกันเข้าห้าคนห้าคนแบบนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือที่มาเลยใช่ไหมพี่หนุ่ม
ที่มาเลยอ่า
นะครับอ่ะถัดมาคุณผู้ชมนะครับคนต่อไปก็คือคุณจันทิพาชัยวารินนะครับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยในปีเดียวกันด้วยนะครับ
ใช่ ก็ไม่ใช่ว่าจาก สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนมาถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งมันห่างไปเป็นสิบปีเนี่ย
อืม ก็คือเว้นช่วงไป
เว้นเอ่อเว้นช่วงไปเพราะว่าการประกวดนางสาวไทยเนี่ยจบที่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสิบห้า ในยุคหนึ่งเนื่องจากว่าพอพอปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยสิบห้า ปั๊บเนี่ยประเทศไทยเราอ่ะก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเมืองบ้านเมืองไม่ค่อยสงบ
อืม อืมอืมอืม
การประกวดนางงามหรือว่ากิจกรรมทางด้านบันเทิงก็ถูกหยุดไปแล้วก็ในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยห่างไป สิบสอง ปีถึงได้มาพลิกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ว่านางสาวเชียงใหม่ที่มาโดดเด่นเนี่ยจริงๆไม่ใช่ไม่มีนะ
อ่า
ปี สองเจ็ดสองแปด ก็จะมีมีคุณกู้ไงวาสิทธิศรีโลฟุ้ง
ครับ
มีทางสาวเหนือบางคนอีกหลายคนก็ก็มีประกวดนางสาวไทยเหมือนกันแต่ที่โดดเด่นจริงๆคือปี สองห้าสองเก้า ที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้ก็คือ
อืม
จันทิพาชัยวาริน
ครับ
ซึ่งในปีนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่นางสาวเชียงใหม่เนี่ยเปิดกว้างให้สาวงามจากจังหวัดไหนก็ได้มาประกวด
อ๋อลงประกวด
จันทิพาเนี่ยเป็นสาวกรุงเทพ
ครับ
เป็นนักว่ายน้ำทีมเยาวชนทีมชาติ
อืม
ก็ประกวดเทพีสงกรานต์พระโขนงประกวดอะไรเงี้ยมาเยอะแยะแล้วก็ไปประกวดนางสาวไทยซึ่ง
อืม
ปีก่อนหน้านี้ก็เคยประกวดนางสาวไทยมาแล้วแต่ไม่เข้า
อ่า
ก็มาปีนี้ซ้ำสองพอไปได้เชียงใหม่มาก็มาประกวดนางสาวไทยในปีนี้แล้วก็ผ่านเข้ารอบห้าคนและเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเป็นคว้ามงนางสาวไทยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
อืม
แต่อย่างที่เราเคยเล่ากันไปนะว่าก็มีความมามืดจากคุณทวีพรคังพลอยก็ทำให้นางสาวเชียงใหม่ในปีนี้ได้เพียงแค่รองอันดับหนึ่งแต่ก็ถือเป็นตำนานนางสาวเชียงใหม่ที่ประสบความสำเร็จบนเวทีการประกวดนางสาวไทย
อืม ครับ อ๋อ ครับ
สวยเนาะ
สวยมากสวยหวานมากๆครับและ
พี่ปูดำ ยังสวยจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ถ้าใครติดตาม Facebook ของพี่ปูดำในยุคปัจจุบันนี้ก็
อ่า
เป็นนักพยากรณ์
อ๋อ
ไปเรียนไปศึกษาด้านพยากรณ์มาทางนี้มา
ทางนี้มา ครับ
ก็น่าจะเป็นนักพยากรณ์ที่สวยที่สุดอยู่นะตอนนี้ฮะอืมฮะ
สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ และณปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่าเวทีนางสาวเชียงใหม่เนี่ยยังเปิดให้สาวงามจากจังหวัดอื่นเข้ามาประกวดหรือว่าเอาหรือเป็นคนแค่ในพื้นที่
พี่ไม่แน่ใจ พี่ไม่แน่ใจยุคหลังๆเนี่ยฮะ
อ๋อ นะครับอ่ะถัดมาคุณผู้ชมนะครับคนต่อไป คุณมันมัลลิกาเกรียงไกรนะครับนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และก็รองนางสาวไทยอันดับที่สามนะครับในปีเดียวกัน
อ่า ก็มาริกาเกรียงไกรก็เป็นนางสาวเชียงใหม่ปีสองห้าสามศูนย์
ครับ
ก็สวยตามแบบฉบับสาวเหนือนะ
สาวเหนือจะหวานหวานอ่า
จะตัวเล็กนิดนึงจะตัวเล็ก หน่อยนึง แต่ว่าก็น่าสวยมากเป็นเป็นผู้หญิงที่น่าสวยมากๆคนหนึ่งและในปีนั้นน่ะนางสาวไทยก็ไม่ใช่ใครนะ
ครับ อืม ใครครับพี่หนุ่ม
คนใกล้ชิดเราเองนี่แหละ พี่เอชุติมา
อ๋อ แม่เอ
พี่เอ
อ๋อ
อ๋อปีนี้ชนะนี่ไงนั่งสวยอยู่ตรงกลางเลย
โอ้
เออสวยตรงกลางแล้วปีนี้ดังเกือบทุกคนนะ
ครับ
ดังหมดรองหนึ่งเขาก็นี่ไงพี่เดือนดวงเดือนจิตไทยสงฆ์
เออ
ภรรยาของคุณสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติปีนี้ด้วยเหมือนกันพี่เดือนก็รอ้งหนึ่งปัจจุบันก็เอ่อเป็น
อ๋อก็ปีนี้ด้วย ปีนี้ด้วยโอ
สายธรรมเนาะเป็นสายธรรมเป็นอยู่สายบุญอะไรอย่างเงี้ยฮะรองอันดับสองก็กิฟคนนี้ก็สวยมรกตพันโชคดีสิริกัลยาโชคมณีพันธ์
อ่าสายบุญสายธรรม ครับ อืม อืม
สวยมากพี่นะคิดว่าคู่นี้จะเป็นคู่จับมือกับพี่เอนะสิริกัลยาสวยเหลือเกินชอบชอบ
พี่เอในปีนี้ถือว่าเป็นเป็นม้ามืดไหมพี่หนุ่ม
โอ้โห ไม่มืดเลยเพราะว่าอะไร
เต็งมาเลยใช่ไหม
เต็งเลยเพราะว่าเขาเนี่ยไปได้นางสาวถิ่นไทยงามมาก่อนแล้วนางสาวถิ่นไทยงามเนี่ยเป็นเวทีที่ตีคู่มากับนางสาวเชียงใหม่
อ๋อของเชียงราย ครับ
นางสาวเชียงใหม่ในยุคนั้นเนี่ยยกเว้นปีสองเก้านะที่เปิดกว้างแต่ในยุคนั้นเนี่ยนางสาวเชียงใหม่เนี่ยรับเฉพาะคนจังหวัดเชียงใหม่
อ่า
แต่นางสาวถิ่นไทยงามเนี่ยจัดประกวดให้สาวเหนือเนี่ยทั้งสิบเจ็ดจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยประกวดได้
มาประกวดได้
เอเนี่ยเขาได้นางสาวถิ่นไทยงามมาดังนั้นเนี่ยพอเข้ากองปั๊บเขาก็เต็งจ๋าคู่มากับมาริกาเกรียงไกรนี่ไง้
โอ ก็เลยโดนจับตาเลย
โดนจับตาเลยอ่ะแล้วก็ลองอีกคนหนึ่งก็เนี่ยมาริกาเกรียงไกรเขาก็อยู่ขวาเนาะและซ้ายสุดเนี่ย
นะครับ อืม
หมอคุงดูดีๆสิคุ้นหน้าเขาไหม
ซ้ายสุด
อ่าซ้ายสุดเนี่ยทางนี้เขาได้รองอันดับสี่เลยรองเป็นเป็นที่ห้า อ่าเขาก็ไม่ใช่ใคร
ใครครับพี่หนุ่ม
ดารินกรสกุล
อ๋อ
เซ็กซี่สตาร์ในยุคหนึ่ง คนนี้แหละแล้วก็มาเป็นพอลงจากเวทีการประกวดนางสาวไทยนะเขาก็มา เล่นหนังเล่นละครในนี่ไง Twilight in Tokyo อะไรอะอะไรอะที่เล่นกับลิขิตเอกมงคลที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นเรื่องนั้นน่ะชื่อไทยเขาชื่ออะไรกลกรรมแห่งความรัก
อืม อ๋อก็เข้าวงการ
ที่เราชอบเอาเพลงเขามา cover เวลาเราไปคาราโอเกะ
อ่า
เนี่ยกลกรรมเนี่ยเขาเป็นนางเอกแล้วก็มาเล่นละครสุดถนนบนทางเปลี่ยวอะไรต่างๆรุ่นนี้ดังเกือบทุกคน
ครับ อืม โอ้รุ่นนี้นางทุกคนปัจจุบันก็พี่เอก็ยังเป็นตำนานอยู่นะ
อ่า ยืนหนึ่งส่วนดารินเขาไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศใช่ใช่
อ่าใช้ชีวิตต่างประเทศ นะครับอ่ะถัดมาคุณผู้ชมนะครับคุณพิมพิไล ชัยชโยนะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ได้รองอันดับสองนางสาวไทย
ในปีเดียวกันนั่นเองพิมพิไลชัยโยต้อยเขาชื่อต้อย
เออ ครับ
ได้นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เต็งหนึ่งจริงๆประกวดเข้าประกวดนางสาวไทยปั๊บเป็นเต็งหนึ่งเลย
อืม
เต็งหนึ่งชนิดที่แบบชนิดที่แบบหนังสือพิมพ์นี้ลงกันทุกฉบับแล้วตีคู่มากับพี่ฮันนี่ภัสสรบุญยเกียรติ
อ๋อนี่นี่พี่แอนนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
พี่ฮันนี่และต้อยพี่ฮันนี่นี่เขามาจากไหนเขามาจากมิสโตคิว ตอนนั้นมิสโตคิวอยู่ไหนเอ่ย
อ๋อ เวิลด์เทรดใช่ไหมคะพี่ออกมาบุญครอง
มาบุญครอง มาบุญครอง มีแต่รุ่นเราที่จำได้
เออ
<laughs> ว่ายังมีห้างโตคิวเขาไปได้มิสโตคิวมา
ครับ
ก็ดังตีคู่มาเลยตอนนั้นหนังสือพิมพ์เนี่ยอ้วนอรชรจับมาคู่กันเลย
อ๋อ นี่ปีพี่ปุ๋ยเหรอ
ต้อย ปีพี่ปุ๋ยปีนี้ดังทุกคน
อ๋อ อ๋อ
ดังทุกคนทั้งห้าคนดังหมดเก๋มาก
โอ้ปีนี้ได้ตำแหน่งทุกคนเลย ครับ
ต้อยก็พอเข้ามาประกวดนางสาวไทยปั๊บโอ้โหเป็นสาวน่าน ทุ่งช้างมาจากอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านสวยหวานฉ่ำ
อืม อืม
คือเอาแต่หน้ามานี่ไม่มีใครสู้เขาเลยนะ
เออ
เอาแต่หน้ามานี่คือสวยมาก
ครับ
แล้วปีนั้น top ห้านี่ใครอ่ะที่หนึ่งเป็นพี่ปุ๋ยไง รองหนึ่งก็
ปิยนุช
ปิยนุชปานประดับไงเอาเขาลงที่ไหนอ่ะซาวสตรีมส่งเข้าประกวดรองสองก็เป็นต้อยพิมพิไลรองสามก็พี่เอสสุภรนันท์พันชูจิต
อ่า อ๋อ
มาจากรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ไงก็มาประกวดเลย
ครับ
แล้วพี่พี่เอสนี่เก๋มากนะปีที่ประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เนี่ยก่อนหน้านี้ปีหนึ่งประกวดปีสามสิบถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะ
ครับ
รองหนึ่งที่หนึ่งก็คือแสงระวีอัศวรักษ์ดังไหมล่ะ
อืม ดังมาก
รองอันดับหนึ่งพี่เดือนดวงเดือนจิตไทยสงฆ์
โอ้ดังหมดเลยอ่ะ
มาประกวดนางสาวไทยก็รองหนึ่งพี่เอสก็จากมิสไทยแลนด์เวิลด์มาประกวด นางสาวไทยก็เป็นรองสามคือรุ่นนี้ดังเกือบทุกคนแล้วก็รองสุดท้ายก็เป็นเออเขาชื่ออะไรอ่ะอิสริยาอิสราอิสริยาพรจงเจริญ
นางสาวไทย ครับ อ่า
อ่าคนนี้ก็พอได้ตำแหน่งปั๊บก็กลับไปอยู่อเมริกาตอนนี้ก็เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศใครที่จะทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องโดยเฉพาะเขาเก่งในเรื่องใครที่จะต้องการย้ายถิ่นฐานใครที่ต้องการจะทำงานขอวีซ่าการทำงานติดต่อเขาเลย
โอ้ ครับ
คนนี้เขาจะเก่งในด้านกฎหมายมากแล้วก็เมื่อปีสองปีเนี่ยเขานัดรวมกลุ่มกัน
อืม
สี่ห้า คนไม่มีพี่ปุ๋ยคนเดียวมีพี่ฮันนี่ร่วมด้วย
อ่า
เขายังไปนัดเจอกันที่บ้านพี่นุชปียนุชปานประดับ
โอ
เหล่านี้เขาติดต่อกันจนถึงทุกวันนี้เป็นรุ่นที่น่ารักมากๆ
้ ครับ แล้วรุ่นนี้ก็ได้ตำแหน่งเวทีระดับนานาชาติเยอะมาก
ก็เนี่ยพี่ปุ๋ยได้ Miss Universe ปิยนุชได้
เอเชียแปซิฟิก
เอเชียแปซิฟิกแล้วก็ top สิบในรุ่นนั้นโรสวลิศลาลีธีรกุลก็ยังไปได้มิสเอเชียจาก ลอนดอน
อืม
มาด้วย
ครับ
รุ่นนี้ดังเกือบทุกคนเลย
อ่ะ ถัดมานะครับ
ฮะ
คนต่อไปคุณวิภาวันจันทวงศ์นะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็รองอันดับสอง นางสาวไทยในปีเดียวกันนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออ้อย
อืม
หวานหวานฉ่ำหวานฉ่ำแล้วก็
หวานเหมือนหน้าเขาเลย
รูปร่างดีสัดส่วนดีแล้วก็สวยมากๆในยุคนั้นก็อย่างที่บอกไว้ว่าพอเป็นนางสาวเชียงใหม่มาปั๊บถูกสื่อมวลชนจับตามองเลยแล้วพี่อ้อยเขาหน้าสวยตามแบบตามแบบฉบับสาวเหนือเลยอย่างภาพนี้เราเห็นสามคนนี้นะพี่อ้อยจากทางซ้ายเป็นสาวเหนือตรงกลาง
สวยมาก อืม สาวสาวเหนือ อ่า
import มาจิว
อ๋อ
ชื่อจิวเป็นสาว import มาจากต่างประเทศแล้วไม่พูดภาษาไทยเลยพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยได้น้อยมากปัจจุบันชีวิตน่าสนใจมากมีข่าวลือนะข่าวลือเฉยๆนะว่าปัจจุบันเป็นผู้ชายข้ามเพศพี่เคยเห็นคนส่งรูปมาให้แล้วเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อมากแต่พี่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ก็เป็นข่าวลือว่าหลายคนก็ยืนยันมาแต่พี่ไม่ได้ยืนยันเนาะหลายคนยืนยันมาว่าก็เนี่ยเป็นจิว
ครับ พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว อืม ครับ อืม
ภัทริยาพรอะไรเนี่ยกลิ่นสนิทนามสกุลเขาเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็จากภาพเมื่อกี้นี้รองอันดับหนึ่งเบญจมาพรเดชสุภา
อืม
ยุคนั้นนางงามร้อยเวทีไม่มีใครกินเบญจมาพรเดชสุภา
โอ
ภาพ้ที่พี่เห็นแล้วก็พี่จำภาพได้เลยคือได้น้องนางบ้านนาธิดาวิ่งควายใส่เสื้อไทยจิตไทยแบบเหมือนเป็นไทยจิตรลดาสีเหลืองนะผ้าสิ้นสีดำแล้วนั่งบนควายอ่ะแล้วโบกมืออย่างเงี้ยบนหน้าปกหนังสือพิมพ์พี่ชอบมากเป็นสาวใต้
อืม อ่า อ้ออ้ออ้อ ครับ
สวยแล้วก็ที่หนึ่งก็คือพี่หญิงภัสราพรชัยมงคล
อืม
ก็ไปประกวด Miss Universe ไงก็ได้ขวัญใจช่างภาพเป็นคนแรกของเมืองไทยอ่ะค่ะ
อ่า นะครับ อ่ะ คนนี้คุณผู้ชมนะครับ เราคุ้นกันดีนะครับ คุณออนอนงปัญญาวงศ์นะครับ ขวัญใจช่างภาพนะครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ แล้วก็ยังคว้ามงกุฎนางสาวไทยด้วย พี่ออนอนงปัญญาวงศ์ของเรา
ฮะ ก็เป็นคุณอรอนงค์เป็นอย่างนี้เป็นขวัญใจช่างภาพนางสาวเชียงใหม่สองห้าสามห้า
อ่า
อรอนงค์นี่ไม่เข้าห้านางสาวเชียงใหม่
ไม่เข้าเหรอคะ
ไม่เข้าเป็นขวัญใจช่างภาพ้นางสาวเชียงใหม่ที่ไม่เข้าห้า
โอ แต่มาได้มงกุฎนางสาวไทย
แต่มาได้มงกุฎนางสาวไทย
โอ้
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีการประกวดนางสาวไทย
ครับ โอ้
เนี่ยไม่เข้าเลย
พ้นสาวใหม่เนาะ
นะเขาแพ้นริศราเมืองเงินและนิศราเมืองเงินก็ไม่ได้พี่แน่ใจพี่เข้าใจว่าเขามาประกวดนางสาวไทยนะในปีสามสี่หรือยังไงเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เข้ารอบอะไรแต่ปรากฏว่าอรอนงค์เนี่ย
อืม ครับ โอ้โห
ที่ไม่ได้แม้กระทั่งหนึ่งในห้าแต่มาคว้ามงกุฎนางสาวไทยแต่เนี่ยก็พี่ก็ถือว่าเป็นผลผลิตของการประกวดเวทีนางสาวเชียงใหม่เขาเนาะ
โอ้ ครับ
ก็หวานหวานตามสไตล์เขาอ่าฮะ
อ่า นะครับ คนถัดไปนะครับ คุณนริศราคำยานะครับ นางสาวเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ท็อป สิบ นางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็เป็นตัวแทนสาวไทยในการประกวด Miss Universe ประจำปี หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ
สับสนหมายความว่าวิธีการประกวดของเขาจะสับสนหน่อยหนึ่งเขามาประกวดนางสาวไทยในคนนี้อยู่ริมนริศราคำยาเขาชื่อโออยู่ริมซ้าย
อืม อ่าริมสุดเลย ค่ะ
มาประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ไม่เข้าสาม <coughs> ไม่เข้าสามอยู่แค่ท็อปสิบ
อืม
แล้วก็ไปประกวดนางสาวเชียงใหม่ในปีสามเก้าได้ตำแหน่งแต่ในปีสามเก้าเนี่ยไม่มีประกวดนางสาวไทยเพราะปีนั้นเราถวายความอาลัยสมเด็จย่าหรือยังไงเนี่ยสมเด็จย่า
อ๋อ อ่า ครับ
ก็ไม่มีการประกวดแต่ว่าการประกวด Miss Universe เนี่ยจำเป็นต้องมีอยู่ดังนั้นเราก็ต้องหาตัวแทนไปประกวดนางสาว Miss Universe
อืม
ก็เลยเป็นการคัดเลือกกันภายในเขาก็มีดีกรีมาจากนางสาวเชียงใหม่แล้วก็มาเข้าร่วมคัดเลือกแล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปประกวด
มีการแต่งตั้งขึ้นไปอ่า
Miss Universe ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นั่นเอง
อืม
จากภาพนี้เขาอยู่คนกลางชุดสีชมพูตุ้มหูยาวๆอันนี้
โอ้ เหมือนจะสูงที่สุดเลยนะพี่หนุ่ม
สูงตัวสูงปัจจุบันอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีครอบครัวอยู่ที่นั่น
อ๋อ ครับ อ่ะ ถัดไปนะครับ คุณกฤชกรหอมบุญญาศักดิ์นะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็เธอก็สามารถคว้ามงกุฎนางสาวไทยไปครอง
กิฟกฤชพรหอมบุญญาศักดิ์ก็คนนี้เป็นนางสาวเชียงใหม่คนแรกที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทย
อ่า ครับ
หมอคุงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่นางสาวเชียงใหม่เข้าร่วมประกวดนางสาวไทยเนี่ยไม่เคยมีนางสาวไทยไม่มีเคยมีนางสาวเชียงใหม่ที่ได้มงกุฎนางสาวไทยเลยนะ
อืม
ไม่มีเลยเพียงแค่ว่านางสาวเชียงใหม่เนี่ยถูกพูดถึง
อ่า ถูกพูดถึงครับ
ถูกพูดถึงบนเวทีการประกวดนางสาวไทยหรือเวทีอื่นๆมากมายแต่กิฟกิจพรเนี่ยเป็นคนแรกที่คว้าตำแหน่งนางสาวไทยควบ
อืม กับนางสาวเชียงใหม่
ได้ทั้งใช่เป็นคนแรกที่พี่ถือว่าทำทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็สร้างสถิติเป็นนางสาวเชียงใหม่คนแรกอ่าฮะ
อืม อ่ะ
เมื่อมีคนแรกก็ต้องมีคนถัดมาเนาะ
ถูกต้องครับ
ฮะ
อีกหนึ่งท่านนะครับ คนนี้เราพูดถึงกันบ่อยนะครับ คนล่าสุดเลย ชนนิการสุพิทยาพรนะครับ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเธอก็สามารถคว้าตำแหน่งนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปครองได้เช่นเดียวกัน
เราแทบจะไม่มีอะไรต้องพูดถึงน้องชนนิการแล้วเพราะเราพูดถึงเขาเกือบทุกจะเทปเกือบทุกเทปเลยก็เป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานว่าเป็นประตูบานที่สองของตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ที่มาคว้าตำแหน่งนางสาวไทยเนาะก็เป็นน้องการชนนิการคนนี้นี่เอง
เออ บ่อยมาก ครับ อืม ครับ
เนี่ยฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็คือตำนานของนางสาวเชียงใหม่ที่โดดเด่นมากๆบนเวทีการประกวดนางสาวไทยและพี่คิดว่าไม่ได้มีเฉพาะเวทีนางสาวไทยนะนางสาวเชียงใหม่ที่มาโดดเด่นโดดเด่นบนเวที
อืม ครับ
Miss Universe Thailand เคยขึ้นเป็นถึงรองอันดับหนึ่งไว้มีโอกาส
อืม เดี๋ยวเราจะนำมาเสนอ
เดี๋ยวเราจะนำมาพูดถึงแล้วก็มีหลายคนที่ไปโดดเด่นบนเวทีการประกวด
ครับ
Miss Thailand World ก็มีดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าเวทีนางสาวเชียงใหม่เนี่ยก็ยังเป็นเวทีที่เป็นเวทีแห่งมนต์เสน่ห์ของสาวงามทางภาคเหนือหรือสาวงามนครพิงค์นั่นเองฮะ
ก็ถือว่าเป็นเวทีอีกหนึ่งตำนานเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ของเวทีการประกวดนะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มนันพัฒน์นะครับ กูรูนางงามชื่อดังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่ม อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ